เด้อมารักษาน้ำกันหมอมาหอดหมองแล้วว่าต้องย่าน
น้องคน
แบบนี้แหละอีแม่
เกษตรวิสัยไอ้ชายลูกไผ่มาใกล้กันจากกันหน่อยอ้าว งานแข่งเรือมาเถอะ
เดี๋ยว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  ตามันคือเฮ็ดคักแท้แมงมาเบิ่งได้มื้อนี้
การแสดงดอก
ฮะ
การแสดง
ตาอีบอยมึงตกงานแท้กูว่า
แม่นผู้ใดละหั่นน่ะ
จังว่ากูเป็นคุ้นๆอยู่ ปุ้ยลมพัดมาแม่สินกระโปรงแม่ ปุ้ย
มันหยังล่ะ
ปุ้ยบีแกงคือเป็นปั้นเป็นปั้นแท้ละ หัวเข่าแม่ล่ะปุ้ยผู้น่ะส่วนน้องแม่
มันหยังอ่ะ
คือเก็บเสียงได้ดีแท้
คือว่าจังสัน
ฮะ
คือว่าจังสัน
แตกตะเหิงเหรอคือบ่ดัง ปาดไปหยังล่ะนาง
ว่าสิมาขอลูกแต่ว่าปวดท้อง
เอ้า
หนูปวดท้อง
ปวดใจก่อ
ปวดท้อง
ปวดท้องแม่งที่ไปค้ำนม มึงก็ค้ำท้องสัตตัว
ว่า
มึงท้องตีละ
แม่นะ
โอ้ยกูว่ามันมึงยืง
ยังหยัง
กูขึ้นจังนึงกูเอาป๊าดคันว่าเป็นโรคตับซะมาท้องเง่าแต่สันนี่ มันก็สิกลม
ลูกมันเหยียดขาจ้า
คันปวดท้องไปยังถือมันนั่นเป็นยังเก้าอี้นั่นแหม
ฮะ
ถือมันนั่นเป็นยังเก้าอี้นั่น
โอ้ย กะทิถือมานั่งนี่ละ
เอาถือหนักๆถือเฮ็ดหยังถือให้มันหนักอีหยัง
ฮะ
ถือมาเฮ็ดหยังเจ้าของมีท้องมีใส่ถือของหนักเฮ็ดหยัง
โอ้ยหามันขอดลูกไง
โอ้ คันถือของหนักนี่ออกลูกง่าย
แม่น
มือไปแบกรถบัสนะเปียงสัน
มันคนละหนักดอก
เอ้
อันนั้นมันก็หนักโพด
อันมาออกลูก
แม่น
ได้ฝากท้องบ่
บ่
เอา บ่ได้ฝาก บ่ได้ฝากท้องที่มาออกลูก
แม่น
โอ้ยอย่ามาหาออกให้มันยากเถอะละ
เอาคือว่าจังสัน
ไปหากออกคือหมาเมาเหล้าพุ่นไป ปาด
อะไรเร็วถอดปวดท้อง
เดี๋ยวห้องก็สังเกตห้องก็สังเกต
ไม่อย่างนะ
ตาบอดพ่นตัวนี้
ตาบอดว่า
บ่เห็นหงเลย
ไม่เห็น
คนเอาเงินมาให้นั่น
ใส่เลย
แม่นผัวมึงบ่ บ่แม่น บัดเนี่ยโอ้ยาบ่สั่น
ย่าบ่สั่น
มึงตาบอด
ยังก่อน ขอบคุณค่ะ
คนน่ะ
เออค่อยไปหลังหานเด้อป่าเด้อ
ผมแหมโอ้ยกลัวมันหักพักใส่ ออมใส่กบเบิ่งเด้
มันหวีบ่ได้จ้า
นักดนตรีอย่าปาเคียงดนตรีเด้อมื้อนี้หานบ่เข้ากัน ลามาออกลูกวะติ
แม่นะปวดท้อง
เอออย่าสู่ห้องสู่ข้างให้ถอ
เอา
ใจเย็นๆเออเอาล่ะกลางเก้าอี้นั่งถ่าจะเข้า
ว่า
นั่งนั่งเด้อล่ะเด้อเออไปยืนยืนดีๆยืนเอาหันหน้าไปพูดเดี๋ยวหันหน้าไปพูดพอแม่นยืนสักก่อน หันหน้าไปเออหันหน้าไปนับหนึ่งสองสามนั่งเด้อล่ะเด้อ
จ้า
หนึ่งสองสามนั่งเลยล่ะ
คือว่ามีเก้าอี้
ฮะ
คือว่ามีเก้าอี้ คือว่ามีเก้าอี้
เก้าอี้อยู่
ฮะ
ก็มันรู้ลูกแล้วสิเอานั่งไหม นั่งไหมนั่งไหมเด้อล่ะเด้อ
จ้า
บอยบอย
เออ
หมอ คนไข้มานั่งเลยล่ะนั่งเลยลูกนั่งลง
ฮะ
นั่งลงเลยคนไข้มา
เอา
คนไข้มารักษาแหม
มึงมานั่งคอย มึงนั่งคอยเดี๋ยวมึงอยากเจ็บ กูไม่ได้พ่อหมอเดี๋ยวกูจะออกก้อนละนี่
คนไข้มา
เอาคนไข้มาแล้วบอก
มึงมั่นใจบ่ล่ะมึงสิมาออกโรงพยาบาลนี่
ลา
คนไข้สัตว์วะ
เอามึงมาผิดปะนี่มึงเข้ามาโรงพยาบาล
เอาเสียมันไปใส่
เอาเป็นหยังคือว่าไปหาสัตวแพทย์
เอาคือว่าจังสั้น
เอาอีนู่นมันเป็นผี
คนคนคน
คนตีนี่
โอ้ยผู้ให้มาเดี๋ยวไปท่วงเขาอีกอีหางเลย
จังสี่ก็เอิ้นคนตี
เอาถามมันเบิ่งดู
ท้องบ่
ท้องอะไร
กูว่าอยากคิดจะพาผัวเด้
เป็นหยัง
หนาจังสี่ก็กล้าท้องเนาะ ผัวจังไหนกูผัวจังไหนสิกล้าเสียวเนี่ย เอากูก็มีหีอยู่แหม โอ้
โอ้ยเนาะ ฮะเขามาออกลูก
ออกลูกว่ะ
คุณหมอออกให้เขาได้บ่แล้วเขามาฝากท้องน้ำเจ้าเด้
ไปฝากที่ใส่
เขามาบ่ได้ฝากว่าสั่น
บ่ได้ฝาก
ถามเบิ่งดูได้จักเดือน
พอดีล่ะกูกับหัวก็เปิดคลินิกมื้อนี้คือกัน อันลูกได้แค่เดือนเหรอค่ะ
ปีกว่าค่ะ
เนาะ เอาปีกว่าจังไหนเฮาก็
คนเขาปล่อยท้องไว้ฮอดปีกว่าอยู่ติ เอาเริ่มสงสัยแล้วสิ
สงสัยอย่างคุณหมอ
อันนี้ท้องคนหรือท้องควายคะ
ท้องคนนี่แหละค่ะ
เดี๋ยว กูมารำคาญในเงี้ยนี่แต่สู สอหอ คุมประพฤติยายอันนี้ด้วย กูเริ่มเล่นไม่ออกแล้วนะ
เอาสิบ่ ก่อนมึงสิคลอดให้ผู้อยู่เทิง
เป็นอย่างล่ะ
ไปถอนแขวผู้อยู่ล่างก่อนบ่
แม่ได้เอาสากมาไหมคะ
เป็นหยังอ่ะ
สากไม่ต้อง
เออ
โอ้ย
หมอ ออกเลยออกเลยเอาฝ้าคนไข้ที่ตายแล้วนั่น
เอานั่งสินะ
เอานั่งนั่งนั่งเอานั่ง
นางใส่
นั่งลง นั่งการออกลูกนั่งเป็นบ่เดี๋ยวนี้ฮะ
นาง
นั่งสั้นขาขึ้นหมอสิได้เดี๋ยวเห็นเอานี่
สั้นขาขึ้นหมอเตรียมอุปกรณ์ก่อน
เออนั่งสั้นขาขึ้น
ฉันขาบ่
นั่งดีๆยีหล่ะโอ้ยแต่อีโตเนาะผัวกับบ่มาญาติกับบ่มีนั่ง นั่งดีๆละ ที่ออกลูกมันก็ธรรมดา เออเอา
โอ้
เดี๋ยวเรื่องค่ะหมอหนูปวดท้อง
คนไข้ คนไข้ค่ะ
ค่ะ
หมออยู่ทั้งพี่ค่ะ
ทางไหนคะ
มึงหันไปพูดมึงโซ่ผู้ใดน่ะ
ต้องหันทางไหนหนูว่าเห็นหุงค่ะคุณหมอ
มือนี้กล้องจับพร้อมนะคะ ระวังค่ะ
ทางไหนคะ
ค่อยแท้มือออกค่ะ หมออยู่ทั้งซ้าย
ทางซ้ายปะคะ
ซ้ายคนป่วยค่ะ
ใส่คนป่วยเนาะ
หันมาใหม่
โอ้ย
ยุพี
นั่งท่าเก้าบ่านี่ เออ
หนึ่งสอง ชัก
เออ
โอ้
บาดหลา เอาเดี๋ยวผมสิซอยเด้อ
ซอยหยังล่ะ
แต่ซอยนี่ล่ะเราธรรมดาละแม่ไม่แม่เหมือนเนาะออกลูกไม่มันก็ธรรมดา
ตายละอาย
ไม่หยัง
คนป่วยบ่ได้ล้างมาคือไหนบู
เราก็ติดเป้าแล้วเจ็บท้องแห้ง
กินจังเดี๋ยวมาแห้งคักแห้งแน่เฉยๆดิ
กินผู้ป่วยนี่บ่
บ่ได้ทำความสะอาดค่ะ
เฮ็ดจังไดบัดนี้
เอาเดี๋ยวคลินิกเขาไม่แนวดับกินอยู่
มีหยัง
เดี๋ยว
เดี๋ยวคุณหมอ
ฮะ
แป้งเย็นได้น่ะนะ
เอาเย็นจะสร้างว่าเป็นหีแม่กูดอก เอาคนไข้
เออ
ให้สัญญาณเด้อ
เออ
หนึ่งสอง
คุณหมอ
ไม่หยังล่ะค่ะ
มันก็เป็นแสบๆค่ะ
แอลกอฮอล์มันก็แสบตะลูก
แอลกอฮอล์สูตรได้บุ
อันนี้แค่แอลกอฮอล์เนี่ย
เออ
มึงต้องเอายาหม่องท่ามึงเด้อ
โอ้ยบอกไปทั่วเอาเร็วๆคนไข้สิตายแล้ว
เดี๋ยวเช็คมดลูกก่อน
แน่ๆเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
ป้าดว่าหาจะเช็คยากดอกพ่อโส
เป็นหยัง
คู่แล้วล่ะว่าลูกเพศใดอะนะ
ไปคือสิหูไว้แท้เบิ่งจากหม่องไหนเดี๋ยวนี้
ลูกเพศชายค่ะ
ปาดคือหูว่าเพศชาย
หำออกมาแล้ว
คุณหมอ
ไม่อย่างละฮะ
อันนั้นมันไม่เป็นหำลูกค่ะ
หำผู้ใดเสือ
ค่อยแม่มันนี่ค่ะ
แม่มันคือมีค่อย
แม่สมัยใหม่
จัก
บ่แปลกดอกแม่มันมีค่อย
เป็นหยัง
แต่เมียกูก็มีค่อย
นะ โอ้ยโฆษณาเขาเนาะอีหามเอ้ย เอาละเอาออกเร็วๆเถอะ
โอ้ ตาดมันคือคุณเถอะเนาะ
คุณแบบใด
พี่สอหอทางบันแหกคุณบ่คะ
เอาเพิ่นคือสิคุณ
ลืมบ่คะนี่
ลืมหยัง
เอาอันนี้ว่าเป็นกลวยตั้งด้านบ่
เนี่ย โอ้ยอีหามเอ้ย
เอาตายแล้วดึงออกมาจังสี่ชิ้นเนื้อมันสิผิดปกตินะ
เฮ็ดจังไดบัด
ต้องหาหมองเก็บมันแล้ว
เก็บใส่ใส่เก็บอ่ะ คุณหมอ
จะมาจะมาโหจะมา
คุณหมอเป็นหยัง
มีแห้ง
โอ้ยเอาละคนป่วยนั่นสิตายก่อนออกลูกให้เขาเท่านี้
โอ้ สิออกเลย
คุณหมอเร็วๆนะคะ
โอ้ย
ออกเลยออกเลยเร็วๆเออ
ออกเลยบ่ ตกพูดไหลปันไหนล่ะนี่
นะ คุณ
ขันออกมาข่อยจองสองโตเด้อ
เอาคือสิวางสั่น
เตรียมสวนเข้าไว้แล้ว
คุณ
เอา
เอาออก
จะมาก็จะมา
คุณหมอจะเดือดค่ะ
เออเดี๋ยวค่ะ คนไข้เริ่มอ่อนแรงแล้ว
เฮ็ดจังไหนบ้านี่
ป้าเข่าน้ำเกลือถึงเตอ
ฮะ
เข่าน้ำเกลือ
เขาน้ำเกลือ
คนไข้อาการอิดลาเริ่มอ่อนแรงแล้ว
เอาเจ้าคืออู้แต่ใจเย็นๆนั่นแหละนั่ง
ว่าแต่ปกติเขาน้ำเกลือเนี่ย
เออ
คนไข้ผู้นี้อิดแรงกว่ามู
เข้าหยัง
เขาน้ำปลาแดกซะ
เดี๋ยว
ตายเลย
มันได้ยุติ
ได้แล้วเนาะ
นัวก็กันติ
นัวก็กัน โอ้ปลาแดกดงพร้อมด้วยนี่
ปลาแดกหรือแม่นปลาแดกแท้บ่
ฮะ
แม่นปลาแดกแท้บ่ บ่แม่นเราโทษติ
เราโทษกับว่าถือ
แม่นหยัง
ไหเซียมซี่
มึงเอ้ยเอาเร็วเร็วเร็วซอยเขาเถาะคอด
ตายหัวออกมาเป็นละลูก
ดึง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 เอาเบ่งหล่ะเบ่ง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 
มึงเห็นอย่างนี้บ่อย
เอา
ฮะ ว่าไม่กูสูงเลยที
โอ้
บอกอยู่กันข้างในว่าคือสิบ่จับอีหลี
เดี๋ยวมันจับหยังตัว
จับหำข่อยอีหลีแล้ว
อีบอยอีฮานี่ฮะ
เอา
หากินน้ำบดได้มึงเนี่ย
ที่แรกก็ว่าจับมันแข็งขึ้นเขาไปข้ามเบิ้งหน่อยละ
เอา
เห็นกูเป็นเล็กน้อยที่จังไหนก็ได้ตี กูเริ่มมีศูนย์แล้วล่ะบัดนี้ แต่มันจะไม่ดีเหมียวนะ ค่าตัว15 บาทนึงเห็นกูพูดพูด
ลาการแสดงดอกนาง
โอ้ย การแสดงกับการแสดงดอก มันจับที่หลีปานนั้น
ไปมันสิพิษกันนี้นี่
อีกก็เคยเอาเมียเอ้ย
ว่า
อ้าว
ตายกระเทย
อ้าว
กระเทยกระเทยเอาเมีย กระเทยเอาเมีย
หัวเขากระเทยเอาเมีย แต่เจ้าของยังเอาผัวหันนี่
ลา
ไม่หยัง
มึงคือหู
ว่าหูไงกูเห็นอยู่
ดิ ไปมันสิผิดกันอีหลีไป
มึงถือเขาไปยังเก้าอี้
เอามันจบแล้ว
มึงถือเขาไปยัง มึงคือบ่ฟาดเพราะยังนี่ให้กูก้อนนี่
ไปย่างอย่างน้ำเล่าเดี๋ยวนี้
กูเห็นศูนย์อย่างคนขันจะมาเขียวยังกระยักกระดอแท้
เออเอามันติผิดกัน
เขาเล่นตามสคริปต์
เออมันติผิดกันอีหลีล่ะ
ขันไม่อยากให้เล่นตามสคริปต์ไปจ้างหมอลำถอดกูไป
เออ
จ้างมา2-3 แสนแต่ผู้จ้างเขายังบ่ปากเพราะข้ามไปน้องซื้อบัตรมาเจ้าของหลอดสังกะสีมาจมก็คากมูแท้
เออ เออ
ว้า
มึงว่าไผเดี๋ยวนี้
ฮะ
มึงว่าไผ
กูบอกอีหาออกลูกว่าหันผุดนี่แหละ ว่าเดี๋ยวว่าจะเสียหมอโรคบาลโรคพ่อสตอบันแหดบ่เคยเว้าบ่มวนปานนี้ดอก
แมนบ่นอ
เว้าเพราะสิตาย
ไปละละ
คันเว้าบ่มวนแน่กับโรงพยาบาลบ้านไผ่พุ่นล่ะ
โอ้จะเป็นคักเนาะ ไปมันคุ้มค่าตัวละพ่อไปหนี
จังไหนว่าด่ากูคากูแน่แต่ว่าหัน
เด้อเด็กน้อยการแสดงเขาจับอยู่ดอก
แต่กูศูนย์ให้สองพ่อใหญ่นี่ก็ไม่ใหญ่นี่ก็บ่แห้งแล้ว
อย่าไปยากน้ำเพิ่น
บอกว่าเบิ่งหมอลำไม่ถือศาสตร์มานั่งน้ำ
เออ
มันบ่มีหมองนั่งน่ะมันเดมือกระเดกกระเดกกวนหมอลำอยู่นี่ โอ้ยสหอไปใส่ละ
เอาเพิ่นสิมาหยังเพิ่นรักษาความสงบแหม
ฮะ
เพิ่นรักษาความสงบ
กระเทยไปใส่ค่ะ
เอิ้นมาหยัง
มาเอาพ่อใหญ่นี่ไปสีตากแดดให้กู มืออื่น
แดด แดดแม่มึงตี5 ทุ่ม
อ๋อ แดดมืออื่น6 โมงเช้า7 โมงเช้าพุ่นแหม่
ที่ไปเข้าไป
เออ
บอยบอยบอย
ไม่หยัง
พ่อใหญ่นี่ถ้าตีกับมึงตีกับเราบ่
แบ่งหยังวะ
บอยแบ่งพันบอยแบ่งพัน เออจบไปแล้ว
ขอโทษเด้อแม่
<laughs> ขอโทษด้วยแม่
ถือว่าลูกหลานเป็นการแสดงลูลาภาเปียก จะเอาเพลงหยังก็จะร้องให้ ใบหยังว่าหันเนี่ย
ไปพัน
ใบหยังว่าหัน ใบ500เสียงเราบ่ โจกเถอะแม่ ข่อยมาหาเงินเดี๋ยวบ่จะหามาหาหน่อไม้เด้อ โอ้ย มาสิแม่มึงเอ้ยตัวกู เดี๋ยว กูฝากไว้ก่อนเถอะมึง
ไปละตี
ฉากแรกเจอกันนะ
ไปเข้าไปเข้าไป
อู้ย
บ่ต้องห่วงดอกบ่เกิน5 ทุ่มดอก
เป็นหยังล่ะ
นอก ส่วนเป็นแห้งใจแน่พี่น้องครับขอบคุณทุกความรักแรงใจเด้อพี่น้องแฟนๆวาจาใดที่ไม่สุภาพขอกราบประทานอภัยพี่น้องแฟนๆที่ว่าเป็นการแสดงมอบความสุขให้กับพี่น้องความสุขเป็นของท่านครับผลงานเป็นของเรามีความสุขหลายๆกับการนั่งเบิงนั่งชมนั่งให้กำลังใจลูกหลานสาวน้อยลำเพลินโชว์ในคืนนี้เด้อพี่น้องเด้อศิลปะ